โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมนายเฟรดดี้วันนี้ก็มา cast เกมเอ่อ Ben ten Protector ผู้ Protector of Earth หรือผู้ปกป้องโลกตัวนี้ครับ โอเคเราก็จะมาอยู่กัน เปิดเสียงกัน โอเค เดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปในด่านกันเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้มาถึง chapter ที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้ chapter หนึ่ง ที่เราอยู่ใน South West เนาะ ต่อมา chapter สองคือ North West นะครับนี่ครับคือ Mid West นะครับ อันนี้ แล้วก็ South West อันอันนี้ South East นะครับ เออ แล้วต่อมาก็คือ S อะไรอย่าง ตอนนี้หลังจากที่เราได้ประจนภัยกันมาก็ถึง chapter สุดท้ายแล้วนี่คือด่านที่สองครับ ลุยกันเลยครับ ตอนนี้รถปุ่มแม็กก็ได้พุ่งชนเข้ามาที่ชื่อด่านชื่อด่านชื่ออะไรจำไม่ได้ครับ แล้วก็เร่ง speed มา ก็คุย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 อ๊อฟอ๊อฟอ่ะครับ เหมือนเราจะอยู่ที่สถานีอวกาศอะไรสักอย่างนะครับ นี่เราแค่แบบเราก็เจอศัตรู ครับผมพยายามจะ ไม่ศัตรูก็โผล่มันแต่หน้าด่านเลยซึ่งศัตรูพวกนี้จะเป็นศัตรูจากเอ่อเหมือนจำได้ว่ามันจะเป็นศัตรูจาก chapter แรก นะครับ แล้วก็ chapter สองครับ ประมาณนั้นแหละไม่ก็ chapter แรกหมดเลย เนี่ยนะมาจาก chapter แรกหมดเลยครับ มา chapter ห้า มันน่าจะกลับมาแต่ตั้งแต่ช่วง chapter สี่มั้งเอ้ยไม่ดิมันจะกลับมาช่วงช่วง chapter ห้าแรกๆครับด่านแรกที่เราไปเจอแล้วก็คือศัตรูที่มันจะกลับมาสู้กับเราอีกครั้ง เพราะว่ามันเป็นศัตรูจากวิวแก๊กแล้ว chapter นี้ผมจำได้ว่าอ่ะนี่คืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยกาซูโม่สแลมเมอร์ เฮ้ยอย่างนี้ต้องจัด ฮู้เอา ลืมไปต้องใช้ความสามารถเอ็กซ์เลน ปุ๊บอ้าว จินี่เอ็กคอมเมน ไม่ได้ไปหนึ่งนะครับ ผมเอาไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าต้องเอาไง แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะมุ่งหน้ากันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่มันจะเป็นรัฐหรืออะไรอย่าง ด่านด่านแรกของ chapter ห้ามันจะเป็นวอชิงตันดีซีอันนี้ เหมือนเราเข้ามาสู่ในห้องแบบของอเมริกันหรือเปล่า มีธงอเมริกันด้วย มีแผนที่โลกด้วย อืมน่าใช่นะหรือผมมั่ววะ ผมอาจจะมั่วนะ โอเค ตอนนี้ครับเราก็ได้เข้าปะทะกับ เอาศัตรูมากมายของวิวแก้งนะครับ ที่ส่งมาเพื่อขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงมันได้นะครับ ผมบอกเลยว่า มันกระจอกเมื่อเจอกับฮีทบ้านของผมแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ได้เก็บความรักนั้นมาสัน อุ้ยโอเค ไป อันนี้เลยวะ careful bubble เหมือน my pumper sensor pick six six เหมือนปู่แม็กจะบอกว่า เอ่อ ไอ ใบเอ่อ ไอเครื่องตรวจตาช่างประปาของปู่แม็กเนี่ย มันตรวจจับเจอ เจอไอ้น่ะ ไอตัวละครตัวร้ายที่มันชื่อว่า Six Six นะ หรือตอนเด็กผมเรียกชอบเรียกมันว่า Six Six เนื่องจาก เอ่อ ผมเรียกเพี้ยนนะ ซึ่งตัวของ Six Six เนี่ย เอ่อ มันเป็นตัวร้ายในภาคคลาสสิกนะครับ โอ้ อันนี้ใครวะนะโอเค น่าจะเป็นไอ้นั่นแหละครับ ตัวจากตอนวอชิงตันดีซีแต่เป็นร่าง berserk เลยโอ้ย อย่างบ้า ดูการโจมตีมันก่อน pattern การโจมตีมันก่อน ผมผม ผมไม่ได้เล่นก่อนนะครับ ไอ้วอชิงตันดีซีกับไอ้ด่านที่ห้าของ chapter สี่ผมเล่นมาก่อนแล้ว โอ้ยมันเจาะมันเจาะมันอามันดิโลเหรอ <laughs> อามันดิโล เออ ตายยังโอเคตายละ ทีนี้เราไปตรงนี้ต่อใช่ไหม ใช่จริงด้วยโอเคขึ้นลิฟต์ เรียบร้อย โอ้ มัมมัม ถ้าถ้าเอามาทำแบบนี้มันมันจะพุ่งทะลุไปเลยเปล่า <laughs> ทะลุจริงด้วย ต้องการเลือดตัวนี้เดี๋ยวต้องทำลายของเมื่อเอาเลือดก่อนซึ่ง ขอตัด เอ้ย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 ขอเลือดขอเลือดเอาเลือดมา ไม่ให้เลือดเลยอู้อู้อู้ โอเคเหมือนตรงนี้ต้องใช้ไว้วายนะครับ ว้าว มีลมซะด้วยมีลมซะด้วย อันนี้ เฮ้ย ไม่กระไม้ไม่กระไม้ ปึ๊บโอ้ย มีบัฟการโจมตีให้ด้วยคืออะไรวะ อ๋อโอเครู้ละ ฮีทมาร์แกเออโอเค บัฟการโจมตี damage คูณสองตายนะตายไปอืมอืมว้าเรียบร้อย หาก่อนมันจะมีศัตรูเหลืออยู่ปะวะโอเคยังมีเหลืออยู่ เคลียร์ ยังไม่จบ พวกนี้ยังมาครับ คลิปหน้าจะไปสอนโหลดเกมนี้นะ ซึ่ง ง่ายๆว้า พวกนี้ กระจอกงอกง่อย เกมส่วนเกมอุลตร้าแมนก็น่าจะไม่มีต่อเลยเนื่องจากไฟล์ไฟล์ที่ผมใช้มามันเสียนะจากการที่โหลดคือผมหาไฟล์อะไรมาโหลดทดแทนไม่ได้เลยมันจะเป็นเกมอุลตร้าแมนอีกเกมนะอาจจะเป็นอีกเกมหนึ่ง อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะจำได้มันมีเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งที่ผมสามารถโหลดได้อยู่ครับ ส่วนอันนี้ก็แก้ puzzle อ่ะตีตรงนี้ไปตีตรงนี้แล้วก็ทำให้ตรงนี้ปิด แล้วก็ตีตรงนี้อ่าทำให้ตรงนี้ปิดอ่าแล้วก็ตีตรงนี้ทำให้ตรงนี้ปิดแล้วเอ้ยแล้วก็ตีตรงนี้ตรงนี้อ๋อ อะไรวะ เอ่อต้องทำไง แก้ puzzle อ่ะ อ๋อ นะครับเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้อ๋อผ่านได้ละ เลือดเลือดเสียไปอย่างเยอะเฮ้ยยังจะมาสู้อีก อือขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนต้องการเลือดโดยด่วน ขนาดเลือดเยอะแล้วยังเสียเลือดเยอะเลย อืม เอ้ยตัวเกาะตัวอะไรอืมอืมอืมเรียบร้อยตายครับ เราแล้วเราจะตัด ไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเด็กก็เดินไป หน้าการต่อสู้ยาวๆเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับโอเคครับเราก็ได้ต่อสู้กับโวคอนัสเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องมา ทำร้ายเพื่อเอาเลือดก่อนครับของพวกนี้ เอ๊ะอันนี้ต้องใช้โฟอาร์อะ โอเคได้เลยใช้โฟอาร์มันจะเป็นที่เก็บ การ์ดซูโม่สแลมเมอร์นะ หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองให้มันเหยียบดูก่อน แล้วไงต่อ แล้วตรงนี้ก็ต้องเปิดไม่ใช่ตรงนี้วะ ไม่ใช่ตรงนี้เหมือนมันต้องให้แก้ puzzle บางอย่างให้กระโดดไปตรงนี้ ต้องใช้ไงวะอีบาร์อะ ดูละวู้วู้ อ่าไม่ได้ กระโดดไปไงวะดูทางนี้ก่อน ทางนี้กระโดดไม่ได้อะหรือหรือใช้ cannonball แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ ไงวะ ไม่ได้ ใช้ cannonball ปุ๊บปึ๊บ ไม่ได้ตัดก่อนโอเคเคในตอนนี้เราก็ต้องใช้โอเคผมเจอทางละเราต้องใช้ตรงนี้แล้วก็มันตีชุดอวกาศตรงนี้มันจะปลดล็อกทางนี้ครับแล้วมันก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้เราแล้วก็ ไป ไม่ได้อะมัน มันเสียเสียอะไรตรงนี้โอเคเราเด้งมาตรงนี้เสร็จแล้วก็เด้งขึ้นไปใช่ปะ แล้วเก็บมาแล้วเก็บการ์ดซูโม่สแลมเมอร์ของเราเรียบร้อยครับแล้วก็กลับไปทางเดิม เพื่อไป เรียบร้อยครับไปต่อ นี่คือแล้วเปิดประตู เฮ้ยโอ้โหเอาโวคานัสมาเลย ว้าว เฮ้ย ตาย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 นะ โอ้มี Berserk ด้วยร่าง Berserk ร่างไอไอนักขุดอามาดิโลเนี่ย ไม่ตายด้วย เออติงใช่ไหมโอเคแล้วก็ตีตรงนี้คืออะไรวะเออ เดี๋ยวโอ้ยหมุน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 คืออะไรอ๋อเราต้องรีบไปตีโอเคเราต้องรีบไปตีครับ วู้ฮู้โอ้ไม่ ไม่นะ อ้าว โอ้ย โอ้ย ต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่มันไม่บวกเออ Ben ten ที่สัน Ben ten สันพูดดีโอ้ย โอ้ยไอ้โอ้ยโอเคไปได้ไปได้ละ โอ้ย Ben ten สันโอ้ยอะไรวะต้องใช้ X อะไรวะอ๋อนี่ Heat Blast Heat Blast เดินผ่านไปได้เลยอ๋อ โอเคเราต้องใช้ Heat Blast นะในการเอ่อ เดินผ่านไป เพราะว่าถ้ามันถ้ามันโดนไฟมันยังไม่เจ็บครับ เดี๋ยวมันแค่เด้งออกเฉยๆไป อันนี้ก็ต้องใช้ four arm นะ มานี่เจ้ากล่อง เจ้ากล่องเหล็กเหรอตกดันฝั่งหนึ่ง เออ เออตรงนี้อ่าไอตรง cannonball นี้ก็จะเปิด อือฮึแล้วไงต่อ แล้วก็มีทางตรงนี้ด้วยคืออะไรวะ อ๋อต้องปิดต้องปิดอ๋อเหมือนทาง cannonball จะไป โอเคแล้วก็ต้องใช้ cannonball โอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็ดับอันนี้ได้หนึ่งแล้ว ครับหลังจากที่เราเคลียร์มันก็จะมีอันนี้เปิดแล้วก็ใช้ cannonball ตรงนี้ใช่หรือไม่โอเคเปิดมา โอเคแล้วก็ตีตรงนี้ทำให้ไฟตรงนี้มันปิดไปอันที่สองเรียบร้อยครับ แล้วก็ใช้เอ่อไว้วายตรงนี้ใช่ไหม โอเค ได้อยู่เว้ย รอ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรอแล้วก็สู้ตรงนี้ ไหวแน่นอนครับเราเจอแค่วอคณะ วอคณะปะทะวอคณะอ๋ออ๋อพี่พี่แรงแกครับพี่แรงเหรอแรงเหรอตายไป อะฮิฮูอะฮิฮูโอ Jesus Jesus Christ เราเล่นทำไมมันเป็น skill เนี่ย พี่ผมก็จะกับพี่ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วนะ โอ้ ว้าปาระเบิดปาระเบิด เฮ้ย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  พี่ชายพี่ชายเอาจริงดิ เรียบร้อย จบยังโอ้ยังไม่จบโอ้สองตัวสองตัวเลย ไม่ไม่ดีแล้วมั้งพี่ไม่ดีแล้วโอ้โดนเจาะโอ้โหโดนเจาะโอ้ทะลวงไส้โอ้โห ไอพี่อย่าทะลวงไส้ผมเลยพี่ มันจะทะลวงไส้ เออ อืมพี่จะทะลวงไส้ใช่ไหมใช่ไหมลวงลวงไส้แกก่อนถึงกับไส้แตกเลยอ่ะ นี่ตีตาย โอเคแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตีตรงนี้ปุ๊บ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ไปตรงนู้น ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ กลับร่างเดิมก่อน โอ้ยต้องใช้วายวายเบลอ มาปุ๊บ ไม่แก้มาไม่แก้มาเอ้ย เราสามารถลงจากตรงนี้ได้เลยด้วยว่ะโอ้ yeah boy โอเคแล้วก็เดินผ่านไปแบบชิวๆ เฮ้ยเฮ้ย เราจะขึ้นอวกาศ rocket launcher เฮ้ย Six six ยืนอย่างหล่อเท่เฮ้ยวัดไเฮ้ย พูดอะไรวะ เฮ้ยมันปาระเบิดมาแย่แล้วทำไงดี โอ้ยมันทำอะไรได้วะ ดูดูความสามารถก่อนอ๋ออันนี้เป็นเราต้องหลบ skill ใช่ไหม โอเค เข้าใจเข้าใจละอันนี้คืออะไรตอนมันบินอยู่มันจะทำอะไร มันจะยิง โอเคปุ๊บปุ๊บปาระเบิดปิ้ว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 ให้มันลงมา แล้วมันก็ยิงระเบิดแล้วก็ จัดหนักจัดหนักเฮ้ยโอ้โหระเบิดมันแรงมาก หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยเจ็บนะ เจ็บนะรู้ไหม Six six เดี๋ยวฉันจะทำให้แกเจ็บแบบฉันบ้าง ต้องกลับร่างเบนก่อนเลือดเลือดมันจะไม่พอแล้วทำลายของตัวนี้นะยังไม่ได้เลือดเอ้ยตัวนี้ได้นี่หว่าทำไมไม่ทำลายแต่แรกวะ ก่อนลบก่อนครับ ฮึบ ไม่แกมาไม่แกมา ลงมา Six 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 ลงมาหน่อย โอ้ยดูไปดูไป โอ้ โอ้ เอ้ย ไอ้ชาไอ้ชาโอ้ยังโดนอีก ไอ้ชา โอ้ยเบนเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วจำแต่แต่เฮ้ยหลบสิวะ มัน มันยิงมั่วจริงๆนะ Six six ไม่มีไม่มีไอ้คู่หูไอ้ก้ามปูนั่นมาเหรอ ตายต้อง Six six ตายเออร้อย ผ่านครับ มา โอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ยเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคปู่แม็กก็เดินเข้าไปครับ โอ้ยโอ้ยคนรถลัดปาเก็ตไตจะจะแท็กมาด้วยครับ โอเค โอเค โอเคแต่ต่อไปครับต่อด่านบอสแล้วครับต่อไปน่าจะเจอวิวกักแล้วนะ กูด่านด่าน <laughs> มันเร็วจังวะ ต่อไปอาจจะเป็น part จบก็ได้นะครับ โอเคครับขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ครับเตรียมตัวเจอวิวกักได้เลย